สบายดีพี่น้องกับสบายดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาชมช่อง ต้นกล้านาแซงพี่น้อง วันนี้ก็พบกับต้นกล้าตอนนี้ต้นกล้ากำลังสิไป ต้นกล้าสิไปตัดผมพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันว่าสิเป็นแนวใดทรงใด <laughs> สิไปตัดผมอยู่ในบ้านพี่น้อง ก็บ่ได้อยู่ในบ้านดอกอยู่นอกบ้านแหละไกลๆบ่ไกลดอกบ่ได้ฮอดในบ้าน ใกล้กับในบ้าน ทางเข้าในบ้าน อยู่ในสามแยกพี่น้อง หานเพิ่น อยู่กับติดกับหานซ่อม ว่าต้นกล้าก็สิถือโอกาสเอารถจักรไป ซ่อมเลยพี่น้อง เพราะว่า รถจักรของว่าต้นกล้านี่ มีอันอาการ แบบว่า น้ำมันย่อย <laughs> น้ำมันโซก ย่อยโซกแตกพี่น้อง โซกรถจักรบ่ต้นกล้าแตกแตกแต่ดนๆเลยล่ะพี่น้องบ่แม่นแต่ บ่แม่นว่าแตกเดี๋ยวนี้ดอกมันแตกแต่ดนแล้วแต่ว่า เราบ่มีเวลาไปเปลี่ยนมัน เราก็มีรถคันเดียวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า บ่ต้นกล้าก็ไปหันไปนี่ดูแบบว่า ไปส่งเครื่องออนไลน์แล้วก็ หลายเวียกเนาะแล้วก็เที่ยวเมือบ้านหนองคำแหน่แล้วก็ หันไปนี่ขี่ตลอด บ่ค่อยได้มีเวลาสิมาจอดไว้ให้มันให้มันว่าง รถเราบ่ค่อยว่างก็เลยบ่ค่อยได้เข้าร้าน อีกอย่าง คือว่าต้นกล้านี่ก็ บ่ว่างพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยว่าง เจ้าของรถก็บ่ค่อยว่างคือกันหลายเวียกไปหั้นไปนี่ตลอด บ่เคยบ่เคยมีเวลาสิว่างสิเอารถจักรไปซ่อม คัน <coughs> คือมื้อนี้ก็ว่างก็บ่หลาย คันว่าสิซ่อมเองก็ คันว่าสิซ่อมเองก็ คือสิบ่แล้วง่ายเพราะว่า มีเวียกสิไปต่ออีกเด้พี่น้อง <laughs> จักหน่อยก็มีเวียกไปต่อนี่ก็ บ่ว่างอีกแหละ คันไปร้านซ่อมไคแหน่ ไปแล้วก็เขาเฮ็ดแป๊บเดียวก็เฮ็ดช่วยเขานำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วก็แล้วไว ว่าต้นกล้าสิไปตัดผมแล้วก็เอารถจักรไปซ่อมนำ แต่กี้ว่าสิซ่อมเองหั้นแหละ <laughs> ก็เลยว่าโอ๊ยไปร้านดีกว่า เราก็สิได้ไปตัดผมพร้อมเพราะว่าเวลาบ่หลายนะอยากทั้งอยากตัดผมทั้งอยาก ทั้งอยากซ่อมรถ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าต้นกล้าก็สิไปเวียกเลย สิไปช่วยเวียกอยู่ อยู่เรือนพี่น้องอยู่ทางบ้านหนองวัด เพิ่นเฮ็ดงาน เฮ็ดบุญแจกข้าว เฮ็ด บุญแจกข้าวบ่วะ อิหยังวะแบบ <laughs> เฮ็ดบุญแจกข้าวนั่นแหละ เก็บดูกเนาะ พี่น้องทางบ้านหนองวัดเพิ่นเฮ็ดบุญ ตอนนี้กำลังฮอดร้านซ่อมแล้วรถจักรเรา กำลังให้สร้างเพิ่นชำแหละออก <laughs> มาตัดผมบ่พอสร้างตัดผมซะ เหลือแต่ห่านเป่า สร้างตัดผมบ่มาบ่นี่ สุดท้ายได้ซ่อมแต่รถ บ่ได้ตัดผม มาซ่อมรถอย่างเดียว
อหย่างโอ้ยอันนี้สองร้อยแล้ว
สุกแตกสองขาได้ เฮ็ดสองคนไว้อยู่ดอกเนาะ คัน คันอัน คำนี้มึงหันซอยสิไปหันซอยอยู่
นี่แหละนี่หันตีนนั่น
หันตีมันถาเนาะ
ตีนมันโค่นวันนั้นยังนี่เนี่ยจากเห็น
อยากดังนะ เอาโรงพยาบาล เอาไปก่อน ข้างน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเองก็ได้
เฮ็ดซอยกันยังยังแล้วไว้ เฮ็ดซอย
อืมเอานวลเลยแล้ว
ด่วนขนาด
ตรวจขนาดก็
มาหันชมหันเฮ็ดแล้วไว้ได้หลายคน
ไปไปหาต่อทางหนาว
เฮ็ดซอยกันยังแล้วไว้ ยังยังวะ พี่น้องแล้วเนาะ
ตีหนาว ตีหนาวเหรอ บอกลมยิงขาดขาดเอานะ
พาลูกสาวเขาโรงพยาบาล
ไหน
เด้ลูกสาว
เออ บอกลมยิงยิง บอกบอก
พาลูกสาวมาโรงพยาบาลเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ บุกกันงานหนักหลาย มีแต่ไปก็ไป
ตบออกเลย เอาเลยขาดปักเลย
ไป เที่ยวกับเขาละโดน ไป โอ้รถซ่อมโดยป้ายเนาะ
นี่
อืม
จังว่าซื้อใหม่แล้วมันลงหูยักของไฟแดง เฮ้ยไปเคาะเคาะเขียวมันมันตีไอ้พุ่มเลยมัน เคาะเขียวนะ เอาเขาแน่น่ะคอยนะ มาใส่บล็อกยิงออกก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวมาใส่บล็อกยิงออกก็ได้สอด
แล้วแล้วยังนอนยัง
อ๋อกดออกรถออกมา เอาละเดี๋ยวใส่ใส่บล็อกยิงขัดอ๋อแป๊บเดียวมันจังไว ปุดปุดปุด
เอา
มันลงนะงานน่ะ ออก น็อตเบอร์สิบสองยิงออก
เรียบร้อยเบิ่งสภาพรถตรงนี้นั้น บัดแม่งมา
ได้เพิ่งได้ เออ
รถเฮาลุยงานหนักหลายมันก็สิเป็นแนวนี้เนาะ
อืม
มีแต่
ไม่อยาก
จนสิมุ่นเลยรถนะ
โอ้ยดี ผมมีคนเอาตัดหน้าแล้วก็ว้าว เป็นอะไรล่ะบอกกันได้
สร้างกำลังทู
บล็อกยิงสอง
กำลังทูขี้ไคลให้
บล็อกสิบสอง
เอารถนั่นนะ
กำลังขัดขี้ไคลออก
รถของรถ
บล็อกสิบสองยิง
รถออกพี่
เป็นสองอ่ะ
เออรถมันยังอยู่พี่แท้อยู่นั่นฮะติก ถามมารถมันยังอยู่ ติก พี่นะ โอ้ยหักกูจัก
นะ
โอ้ยเห็นแล้วนะ
บ่ว่ากะเจฮัก
มันผู้ดีกันผู้ดีเลย
ฮักบ่ บ่ฮักติ
อืม บ่ให้ย่านดอกว่าจะเย็นหักนะ
ว่าตัวใส่
เนี่ยโอ้ยว่ามันหักแล้วมันบ่ดีเลยนะ เตียงน้ำมันลง
จากห้านซ่อมมาจากเฮือนเฮามาห้านซ่อมก็สิบ่ไกลเนาะเพราะว่า อยู่ใกล้ๆกันแล้วไปก็เห็น นี่สามแยก สามแยก
แงะ
เพื่อนเฮาเลี้ยวไปก็เห็นเพราะว่าบ่ได้ไกลกันปานใด อยู่ใกล้กับร้านซ่อม ไปลุ้นไปส้มกันว่าสิหมดจักบาทรถคันนี้ ว่าสิใช้งบเท่าใดในการเปลี่ยน ซีลโช้คหรือว่าเปลี่ยนน้ำมันโช้ค
ถอดออกเลยลุง
เหลือสองตัวสุดท้ายพอดีเลย
เออระวัง
พอดีเบิดบ่
แกออกทีละตัวที
มาแล้ว
น้ำมันแถวบ่มีเนาะ
น้ำมันหมดแล้วน้ำมันสุกนะ
อืม โอ้ไปปล่อยให้มันได้
เอาลี ป้าน้ำมันสุก จนหมดจนมีแต่ขี้ต้มบ่แม่นน้ำมันครับ
งานโดน ย่านแกนนั่นแหละบาท แกนบาทแล้วแล้วแหล้ว
ดีที่แกนชกบ่ทันบาท
อืมคันปล่อยไปเถอะแกนบาทแล้ว
ยังดีอยู่ เนาะ
แกนบาทแล้วเขาเปลี่ยนใส่กับโบอยู่มันออกมานำหัวบาท
แม่นอยู่ คัน คันป้าไว้โดนกว่านี้นะแกนชกบาทแล้วมันก็สิได้เปลี่ยนลายสิได้เปลี่ยนแกนชกพร้อม อันนี้ยังดีอยู่ ถือว่าใช้ได้
งานออกงัดออก ตอน
กำลังสิเอาสิ้นสุกออกตอนนี้ เปลี่ยนสิ้นสุก
งัดรถบ่ต้องอันนั้นงัดออกรถ ห้องห้องใส่กับ เหยียบนี่งัด
รถเฮามันโอ้ยรถเฮาพอทางบ้านเฮามันคุมลายเนาะ เปลืองอัน ชิ้นชกแตกดู มันตูนคุ้มนักโพด
งัดนั่น งัดสายงัดกวงปุดรถลงแหน ออกแล้วบ่ปิด
รถเฮามันแก่นักหลายมันชิ้นชกแตก แก่แต่หนัก
ออกแล้วจังเสีย
นะ
เบิ่งเบิ่งสิ้นก่อน นี่เด้อสิ่งที่เปลี่ยนออกไป
จะจะเอาเบิ้งเลยท้ายสุดจู่โบจ้า
สิ้นซกอันนี้คือสิ้นซก นี่สองอัน เปลี่ยนออกแล้วสองอันเรียบร้อย
แล้วเรามาจะออกมาเบิ่งรถนำอยู่แม่นบ่
อันนี้แล้วพาให้น้ำมันย่อย สิ้นตัวนี้แตก
เออเออเออ
เปลี่ยนใหม่
ตอนไหนในที่ดำเจ้าเราประเมินนะ
สร้างเพิ่นเฮ็ดแป๊บเดียว เพราะว่าสร้างเฮ็ดสองคน
มันเป็นอะไร เออที่ผ้าเนี่ยของไผของเจมส์บ่
สองร้อยบาทบอกพอดี เรียบร้อยสมรถจักร มืดงบอยู่สองร้อยบาทสามคนวะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วเราก็สิเมื่อไปเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง กำลังมาฮอดเฮือน มาแต่เปลี่ยนชิ้นซกซกแตกใส่งบอยู่สองร้อยบาทพี่น้อง เพิ่นว่าเอานำสองร้อยบาทเพิ่นว่า <laughs> คนกันเองเนาะเพราะว่าสนิทกันนะสร้างกันสนิทกับบ่าวต้นกล้าเลยเพิ่นก็เอานำแต่สองร้อยปกติเพิ่นเอานำสองร้อย ห้าสิบบาทปกติเพิ่นสิ เอาสองร้อยห้าสิบบาทค่าซ่อมเปลี่ยนชิ้นโชค แต่ว่าเพิ่นเอานำบ่าวต้นกล้านะสองร้อยบาท ต่อไปเขาก็ขี่ได้สบายเนาะเพราะว่าเขาเปลี่ยนชิ้นสุกแล้วก็ บ่มีหยังอีกบัดนี้ ก็เบิดแนวสอแล้วพี่น้องเอ้ย รถบ่าวต้นกล้ามันบ่ค่อยสอปานใดดอก มันมันแพงบ่าวต้นกล้า บ่าวต้นกล้าพาไปไสมันก็ไปจนฮอดพี่น้อง บ่ค่อยได้สอปานใดรถคันนี้ ไปตัดผมก็บ่ได้ตัดพี่น้องเอ้ย ไปซ่อมแต่รถ บ่ได้ตัดผมซับ สร้างตัดผมบ่อยู่เพิ่นว่า มื้อนี้ช่างตัดผมบ่มา เป็นว่ามือใหม่บ่าวต้นกล้าจังสิไปตัดผมก็ยาวแหละพี่น้องนี่ทางหน้าผมยาวๆขี้ลาย <laughs> ปกติก็ขี้ลายคือเก่าไปตัดผมใหม่ก็บ่รอดดอกพี่น้อง <laughs> คนขี้ลายเนาะได้ก็ขี้ลายคือเก่าเนาะ สิบ่ว่าไลค์กับห้างสำหรับคลิปนี้ก็ สิจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพอคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ครับชมช่อง ต้นกล้านาแซงในพี่น้อง พอคลิปหน้า คลิปต่อไปบ่าวต้นกล้า มาต้นกล้าสิไปเวียก สิไปซอยเวียก สิไปซอยเวียกอยู่ที่บ้านน้องวัดอยู่ที่เฮือนบุญ เขาเจ้าเฮ็ดบุญ อยู่เฮือนอัน พี่น้องทั้งบ้านน้องวัดพุ่นแหละพี่น้องไปพ้อกันคลิปหน้า ไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย